เราวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสัญญาคำประกันนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิยนกันมาบ้างว่าการคำประกันเกิดขึ้นในกรณีที่มีการทํานิติกรรมสัญญาระหว่างบุคคลสองคนขึ้นไปนะคะยกตัวอย่างเช่นการกู้ยืมเงินส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีบุคคลภายนอกเข้ามาคำประกันเพื่อการชาําระหนี้ในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นต้นไม่ชําระหนี้นะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ทราบว่าผู้คำประกันเนี่ยมีหน้าที่และความรับผิดอย่างไรบ้างในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นต้นไม่ชําระหนี้ กับกันตัวเจ้านี้เองก็อาจจะไม่ทราบว่าตนต้องมีหน้าที่อย่างไรบ้างในกรณีที่ลูกหนี้ไม่ชาําระหนี้ตนมีสิทธิที่จะฟ้องผู้ค้ำประกันได้เพียงไรนั้นจะต,ต้องมาดูตามที่กฎหมายกําหนดนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา680กําหนดว่าสัญญาพับประกันคือสัญญาที่บุคคลภายนอกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ค้ำประกันเข้าผูกพันตนต่อเจ้าหนี้เพื่อการชําระหนี้ในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นตนไม่ชาําระหนี้หมายความว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยมีหน้าที่เกิดขึ้นที่ต้องรับผิด ในกรณีที่ลูกหนี้ชั้นต้นผิดนะต่อ pie, เจ้าหนี้ผู้คำประการจะต้องเข้าชําระหนี้แทนตัวลูกหนี้ชั้นต้นนะคะตัวเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องผู้คำประการได้ก็ต่อเมื่อมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปยังผู้คำประการภายใน60วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ชั้นต้นผิดนัดนะคะหากกับการถ้าตัวเจ้าหนี้เองไม่ได้มีหนังสือบอกกล่าวทวงถามไปยังผู้คำประการเลยตัวเจ้าหนี้จะไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเรียกให้ผู้คำประการชำระหนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า ตัวเจ้านี้มีหนังสือบอกการทวงถามไปยังผู้คำประการเกินกว่า60วันตามที่กฎหมายกําหนดนะคะตัวเจ้านี้มีสิทธิที่จะฟ้องร้องผู้คำประกันได้แต่จะเรียกดอกเบีย้ยค่าพาราติดผันอันเป็นอุปกรณ์เกินกว่า60วันอะ่ะไม่ได้แล้วในกรณีที่นี่ถึงกําหนดและลูกหนี้ผิดนัดไม่ชาําระหนี้ตัวเจ้านี้จะเข้ามาทวงถามให้ผู้คำประการชำระหนี้ผู้คำประการจะมีสิทธิเกี่ยวกได้สาบป,ประการด้วยกันประการแรก ผู้ค้าะการแจ้งให้ตัวเจ้าหนี้ไปเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนเว้นแต่ว่าตัวลูกหนี้จะตกเป็นคนละลายหรือไม่ปรากฏว่ามีถิ่นที่อยู่ใดในราชอาณาจักรนะคะอันนี้ผู้ข้าะการจะต้องชำระหนี้จะใช้สิทธิเกียรไม่ได้ประการที่สองผู้ค้าะการแจ้งกับเจ้าหนี้ว่าตัวลูกหนี้เนี่ยมีทางชำระหนี้ได้อันนี้ผู้ข้าะการก็จะมีสิทธิเกียรให้เจ้าหนี้เรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ก่อนนะคะ ประการที่ 3. หากเจ้าหนี้ถือทรัพย์สินของลูกหนี้เป็นประกันไว้ตัวเจ้าหนี้จะต้องนําทรัพย์สินของลูกหนี้ออกขายทีตลาดและนํามาชําระหนี้ได้ก่อนนะคะจะมาเรียกให้ผู้ค้าประกันมาชําระหนี้ไม่ได้ดังนั้นสิทธิเกี่ยงของผู้ค้ำทั้ง3ประการน,นี้ผู้ค้ำมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้กับตัวเจ้าหนี้ทราบให้เจ้าหนี้ไปเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ก่อน